เอกหล่ออีก perfect
เบื่อมากเลยอ่ะผู้กำกับฝ่ายหญิงมากำกับพระเอกตลอดเวลาเลยอะ
ไม่ต้องกำกับแสดงก็ดีหล่ออีก ภูมิใจอ่ะ
คนทั้งประเทศเขาจะไม่อิจฉาพวกมึงได้ยังไง โอ้โหมาให้กำลังใจ อีกอะไรอีกได้ยินเสียงเบสป่ะเนี่ย
พี่ตงสู้ๆนะคะ
ชีวิตกูต้องมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วผมเข้าใจทุกคนแล้วว่าทำไมคนถึงแบบบ้าคลั่งตรงๆกับเบสอะเนาะเขาแสดงความรัก
ยอดวิวเยอะเดี๋ยวไปแกล้งตรง
แกล้งเหรอแกล้งอะไรวะ
แกล้งอะไรดีวะ
แหมเมื่อคืนพี่อุตส่าห์โทรถามเมื่อคืนโทรหาเบสเนี่ยพี่ทำรายการตั้มตั้มนะเว้ยแต่พี่อะอยาก
ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวแกล้งนางแรงเลย
แกล้งตรงๆได้กับพี่พักหนึ่งมันโทรกลับมาพี่ตั้มหนูว่า มันจะงอนกันจริงหรือเปล่าเรากลัวเหมือนกันนะ
แม่ก็ต้องนิดนึง
เรากลัวกันพี่ตรงจะงอนจริงหรือเปล่าพี่ตั้มหนูว่าไม่โอเคอะตอนแรกอะจะให้พูด
หนูไม่ได้กลัวหนูเกรงใจเฉยๆไม่อยากมีปัญหาก็เลยแบบเลี่ยงแต่ไม่ได้กลัว
พี่อะล้มเลิกความอันนั้นอะเพราะเบสเลยนะเพราะเบสบอกว่าเบสแบบเบสว่ามันเดี๋ยวจะทะเลาะกันจริงจังเดี๋ยวจะอะไรไง
แต่เวลาทะเลาะกันจริงจังอะ
องค์สุดแล้วอะไรรู้ป่ะ มันไม่คิดค่าตัวตรงๆมาช่วย
<laughs>
ตรงๆมาช่วยวันนี้
คือผมเนี่ยติดตามยกช่อง YouTube พี่นะพี่ตั้มก็คือว่า
ขอบคุณพี่ครับพี่ตรง
ตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 รู้สึกว่า คุณเนี่ยหลอกล่อดาราศิลปินนักแสดงเข้ามาในรายการแบบไม่มีค่าตัวใดๆ
เอาจริงป่ะผมพูดตรงนะ วันนี้ตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะแกล้งคุณกันแต่ผมคิดว่า
จริงเหรอ
คุณอุตส่าห์มาช่วยผมไงผมทำงานไม่ได้จริงๆ
จะแกล้งอะไรผมเนี่ย
ผมไม่แกล้งวันนี้แบบคีนๆเลย
สั่นตามกล้อง
ฉันยังไง
ง่วงนอน พรุ่งนี้
หืม
ใครจะไปหาพี่
<coughs> พร้อมแล้วเนี่ยเสียงพร้อมมากเลย
เสียงทำไม หนูจะไม่ทำอย่างนี้จริงเหรอ
จริงดิ ซื้อยาแก้เจ็บคอเลย
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เฮ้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  เออเออ เออเออ หนูซื้อของไปเขาใหญ่ไง
ของหนูหมดเลยเนี่ย
ก็เขาใหญ่ไง
ฮะ
ก็เขาใหญ่ไงเดี๋ยวไม่มีของใช้
เขาใหญ่ เขาเล็กมีไหม
ไม่